Hi guys สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักวันนี้ก็อยู่กับคุณครูยูบุษรินทองชมพูอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะคุณครูจะมาสอนทำข้อสอบวิชาภาษาอังกฤษให้กับนักเรียนป หก ที่น่ารักนะคะ ในตัวชี้วัดตอน หนึ่งจุดสอง ป หกทับสี่ พูดเขียนเพื่อขอและให้ข้อมูลเกี่ยวกับตนเอง เพื่อน ครอบครัว และเรื่องใกล้ตัวค่ะ เหมือนเดิมนะคะที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้นะคะ ก็มาจาก Test Blueprint นะคะ ที่เขากำหนดมาให้เขาบอกว่าเป็นเรื่องนะคะเกี่ยวกับคำศัพท์สำนวนภาษา และประโยคที่ใช้ขอและให้ข้อมูลเกี่ยวกับตนเอง เพื่อนครอบครัวและเรื่องใกล้ตัวค่ะ ก็จะเป็นประโยคประมาณว่า What do you do ค่ะ What do you do What do you do คุ้นๆใช่ไหมคะ What do you do เนี่ยเป็นประโยคที่ถามอาชีพค่ะ นะคะ เวลาจะตอบอาชีพนะคะ ก็ต้องมี a an นำหน้าด้วยนะคะ คาดว่าทุกคนก็เคยเรียนการใช้ a an นำหน้าอาชีพมาแล้วเนาะ อ่ะนอกจาก what do you do นะคะ ก็อีกประโยคหนึ่งที่ใช้ถามว่าเขาทำอาชีพอะไรนะคะ ก็ถามว่า what is she What does he do What อะไรพวกนี้นะคะเวลาตอบก็ตอบ she is a he is a an อะไรก็ว่าไปนะคะ แล้วก็มี how old ก็ถามอายุ how tall ถามความสูงนะคะ พวกนี้นะคะก็จะเราจะต้องรู้นะคะคำศัพท์นะคะว่าอาชีพไหนนะคะคืออะไรนะคะคำศัพท์เกี่ยวกับครอบครัวอาชีพนะคะ การบอกอายุ การถามอายุ การถามอาชีพนะคะ ก็จะไม่หนีกับเรื่องนี้นะคะ เพราะเป็นข้อสอบเกี่ยวกับการพูดและเขียนนะคะ เพื่อให้ข้อมูลเกี่ยวกับตนเองเพื่อนและครอบครัวเรื่องใกล้ตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างข้อสอบกันค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นตัวอย่างข้อสอบนะคะ ก็จะมี passage มาให้นะคะ หรืออาจจะเป็นบทสนทนานะคะระหว่างใครคุยกับใครนะคะ แล้วก็ให้เราเอาข้อมูลตรงนั้นนะคะ มาตอบคำถามนะคะ อันนี้เป็นในรูปแบบของ passage นะคะ ก็คือข้อความนะคะ หรืออาจจะเป็นแบบบทสนทนาก็ได้นะคะทีนี้เราไปดูนะคะว่าประโยคที่ใช้ถามอาชีพมีอะไร ก็อย่างที่ครูยุบอกนะคะ ถามอาชีพ ถ้าเจอเจอคำนี้นะคะ What do you do What is he What What does she do What does he do อะไรพวกนี้นะคะ เป็นการถามอาชีพทั้งหมด เวลาตอบนะคะ ถ้าถาม I ก็ตอบ am I am มี a มี an ด้วยนะคะ she is he is อะไรก็ว่าไปนะคะอ่ะเรามาลงกันที่ตัวข้อสอบเลยค่ะ ทีนี้นะคะคุณครูยูเนี่ยอยากจะให้นักเรียนแยกระหว่างคำสั่งและโจทย์ก่อนนะคะ เพราะว่านักเรียนส่วนมากเวลาทำข้อสอบไม่อ่านคำสั่งกันเลยนะคะ มุ่งแต่จะกากากาอย่างเดียวไม่ได้นะคะ เราต้องแยกให้ออกก่อนว่าอันไหนคือโจทย์ อันไหนคือคำสั่ง อย่างตรงข้อ ยี่สิบเก้า เนี้ยค่ะ ตรงเนี้ยเป็นโจทย์ ข้อ สามสิบ ตรงนี้ก็เป็นโจทย์ ส่วนคำสั่งค่ะ อยู่ข้างบน คำสั่งเขาจะบอกว่าให้อ่านอะไรและทำถึงข้อไหน บางคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเวลาเขาให้รูปภาพมาหรือให้ข้อความมาใช้ตอบคำถามกี่ข้อ ก็เลยไม่รู้ก็หลงประเด็นไปนะคะ เพราะฉะนั้นครูยุเนี่ยอยากจะให้นักเรียนทุกคนเลยนะคะ อ่านคำสั่งให้ดี คำสั่งบอกว่า read the passage and answer questions twenty-nine to thirty-two อ่าน passage อ่านข้อความด้านล่างนะคะ แล้วก็ตอบคำถามข้อ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบสอง เพราะฉะนั้นเนี่ยประโยคเนี่ย สองสามบรรทัดเนี่ยในในกรอบเนี้ยใช้ตอบคำถามกี่ข้อคะ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง นะคะ ในข้อความเนี่ยกรอบข้อความเนี่ยใช้ตอบคำถามตั้งสี่ข้อนะคะ บางคนไม่รู้นะคะ กาไปข้อเดียวแล้วก็ไปอ่านอะไรมั่วเลยนะคะ ต้องต้องอ่านคำสั่งดีๆนะคะอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะอ่ะมาดูนะคะ เขาบอกว่า I'm Catherine. My birthday is January thirty-first, two thousand eleven. My dad takes care of people's teeth. I like swimming. I don't like vegetables. I have a pet, and I always barks. Sorry, and it always barks at ตรงนี้เป็น at นะคะ the postman. อ่ะมาช่วยกันแปลนะคะ I'm Catherine. ฉันชื่อ Catherine ฉันเกิดวันนี้ เดือนนี้ ปีนี้ My dad takes care of people's teeth. พ่อของฉันเนี่ย take care แปลว่าดูแลนะคะ ดูแลฟันให้กับผู้คน I like swimming. ฉันชอบว่ายน้ำ I don't like vegetables. ฉันไม่ชอบกินผัก ไม่ชอบผัก I have a pet. ฉันมีสัตว์เลี้ยง And it always barks at the postman. และมันก็ชอบเห่าคนส่งของก็คือบุรุษไปรษณีย์นะคะ ทีนี้เนี่ยคุณครูยุตัดมาแค่สองข้อนะคะ จริงๆแล้วมันต้องตอบสี่ข้อ เรามาดูข้อแรกนะคะ เขาถามว่า how old how old ครูยุสอนไปแล้วนะคะ ก็คือการถามอาชีพนะคะ เออ sorry การถามอายุนะคะ how old ก็คือถามอายุ เขาถามว่า Catherine อายุเท่าไหร่ จะรู้ได้ยังไง เขาไม่ได้บอกอายุเป็นแบบตัวเลขมานะคะ ทีนี้ค่ะ เราก็เอา สองพันสิบเอ็ด ค่ะ นี่คือปีเกิดนะคะ ไปลบกับปีนี้ค่ะ ปีนี้ปีอะไรคะ ปีนี้ สองพันยี่สิบสาม ลบกับ สองพันสิบเอ็ด จะได้เท่ากับ สิบสอง นะคะ ข้อนี้ง่ายมากนะคะ ทีนี้ค่ะ ข้อต่อไป What does Catherine's father do? What does Catherine's father do? นะคะ เป็นการถามอาชีพใช่ไหมคะ ประโยคนี้ถามว่า คุณพ่อของแคทเธอรีนทำอาชีพใด จากข้อความด้านบนเนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกมานะคะ ไม่ได้เจาะจงมาว่าแบบทำอาชีพอะไร แต่ทีนี้เขาให้ข้อมูลมาว่าตรงนี้ค่ะ My dad takes care of people's teeth. ดูแลฟันของคนนะคะ มีหน้าที่ดูแลฟัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ก็ถ้าตอบเป็นภาษาไทยเนี่ยก็คือหมอฟันใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ยถ้าหากเราไม่รู้คำศัพท์เกี่ยวกับอาชีพเนี่ยเราจะตอบไม่ได้เลยนะคะคำศัพท์เกี่ยวกับอาชีพนะคะ ก็คือคนที่ทำหน้าที่เป็นหมอฟันเนี่ยนั่นก็คือ dentist นะคะ a dentist นะคะ ข้ออื่นไม่เกี่ยว a doctor คุณหมอตัดทิ้งนะคะ เขาบอกต้องเป็นหมอฟันนะคะ a soldier ทหารไม่ใช่นะคะ a policeman ตำรวจไม่ใช่ค่ะข้อต่อไปนะคะครูยุบอกแล้วนะคะ อย่าลืมอ่านคำสั่งนะคะ คำสั่งบอกว่า ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด read the conversation อ่านบทสนทนานะคะ ก็คือมีคนกี่คนคุยกัน อ่า หนึ่งคน สองคน คนนี้ซ้ำนะคะ ก็คือคนสองคนคุยกันนั่นเองนะคะเทคนิคอีกอย่างหนึ่งในการทำข้อสอบเนี่ยหากต้องแบบใช้ข้อความหรือบทความที่เขาให้มาตอบหลายๆข้อเนี่ย ก็คือให้เราอ่านโจทย์ก่อนนะคะ ให้เราอ่านโจทย์ให้ผ่านตาก่อน เราจะได้รู้ว่าในเนื้อเรื่องเนี่ยเราควรจะเน้นตรงไหนนะคะ ข้อ ยี่สิบ เขาถามว่า how are Daisy who are Daisy and Elsa Daisy กับ Elsa เป็นใคร ข้อ ยี่สิบเอ็ด ถามว่า what is Elsa Elsa เป็นอะไรนะคะอ่ะย้อนกลับมานะคะ ด้านบนนี้นะคะ passage conversation ด้านบน Daisy ถามว่า พูดว่า long time no see และใส่เครื่องหมายแบบตกใจด้วยนะ โอ้ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ How are you? คุณเป็นอย่างไรบ้าง เอลซ่าบอกว่า I'm great. โอ้ ฉันสบายดี What are you doing here? คุณมาทำอะไรที่นี่ เดซี่ตอบว่า I'm a teacher at the school over there. ฉันเป็นคุณครูนะคะนี่นะคะ I'm a teacher ฉันเป็นคุณครู สอนอยู่ที่โรงเรียนตรงนู้นน่ะ What about you? What about you? นะคะ ประโยคนี้นะคะ แปลว่าแล้วคุณล่ะนะคะ ถามกลับ What about you ก็คือเป็นการถามกลับนะคะ ถามอะไรกลับก็คือถามว่าแล้วคุณน่ะทำอะไรนะคะ เขาบอกว่า What a surprise! โอ้ยเซอร์ไพรส์จริงๆเลย I have a clinic opposite the school. ฉันมีคลินิกนะคะ ฉันมีคลินิก ตรงข้ามกับโรงเรียนอ่ะนะคะ เราได้ข้อมูลคร่าวๆแล้วก็คือนะคะ Daisy นะคะมาบังเอิญมาเจอกับเอลซ่านะคะ แล้วก็ไถ่ถามสารทุกข์สุขดิบนะคะ แล้วก็ถามว่าทำอะไร คนก็บอกว่าเป็นครูนะคะ สอนอยู่โรงเรียนตรงนู้น อีกคนนึงบอกว่าฉันมีคลินิกอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนอ่ะมาดูโจทย์นะคะ โจทย์บอกว่า Who are Daisy and Elsa? Who แปลว่าใครนะคะ Who แปลว่าใคร ใครคือ ก็คือพวกเขาเนี่ยเป็นใครเป็นอะไรกันนั่นเองนะคะะมาดูนะคะ choice ที่หนึ่ง old friends old แปลว่าเก่าแก่ friend คือเพื่อนก็คือเพื่อนเก่านะคะ choice ที่สอง new classmates ก็คือเพื่อนร่วมชั้นคนใหม่นะคะ choice ที่สาม doctor and patient คนไข้กับคุณหมอ คุณหมอกับคนไข้นะคะ number four teacher and student ไม่ใช่เลยนะคะ อันนี้เนี่ยตลกมากเลยนะคะ ตัดทิ้งไปเลยนะคะ เขาบอกว่าไม่เจอกันนานเลยนะ ไม่เจอกันนาน long time no see เนี่ยนะคะ new classmate ก็ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นข้อนี้ง่ายมากกาไปเลยค่ะ old friend นะคะ ต่อไปข้อที่ ยี่สิบเอ็ด What is Elsa? What is Elsa? Elsa เป็นใคร คนนี้นะคะ Elsa เนี่ยเป็นใคร คนนี้เขาบอกว่ามีคลินิกนะคะ มีคลินิก เพราะฉะนั้นเนี่ย มีคลินิกจะทำอาชีพอะไรคะ เรามาดู choice นะคะ choice ที่หนึ่ง a florist a florist คนขายดอกไม้นะคะ choice ที่สองนะคะ a dentist a dentist ถูกต้องค่ะ ทันตแพทย์นะคะ หรือหมอฟัน choice ที่สาม a pianist a pianist นักเปียโนนะคะ นักเปียโน และ choice ที่สี่ a scientist a scientist นักวิทยาศาสตร์นะคะ มีคลินิกนะคะ จะเป็นคนขายดอกไม้ก็ไม่ใช่นะคะ จะเป็นนักเปียโนก็ไม่ใช่ นักวิทยาศาสตร์ก็ไม่ใช่ ตอบไปเลยค่ะ หมอฟันนะคะ มีคลินิกง่ายมากๆนะคะ อ่ะนะคะ ข้อสอบก็จะประมาณนี้นะคะ ข้อสอบเรื่องนี้นะคะ ง่ายมากนะคะ คุณครูยุก็มีคำคมมาฝากอีกแล้วนะคะ True education is about getting the best out of oneself. การศึกษาที่แท้จริงคือพยายามทำให้ตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้นค่ะ ขอให้นักเรียนโชคดีในการทำข้อสอบ เรื่องที่คุณครูยุสอนนะคะ บ๊ายบาย Good luck สวัสดีค่ะ